นาเนี่ยว่ายังไง
ว่าอีกทีสิ
เขาบอกนบีเนี่ยตายไปพันสี่ร้อยกว่าปีแล้ว
ใช่
และเราจะรู้ได้ไงว่าวิธีการละหมาดของนบีเนี่ยเป็นวิธีการละหมาดแบบนี้
คือเขาเขาเขาเจตนาพูด โดยไม่ได้เข้าใจผิดนะคือถ้าเข้าใจผิดเราขอละไว้
ครับ ครับ
หรือคนที่ไม่มีความรู้ไม่รู้จริงๆขอละไว้
ครับ
แต่ถ้าคนที่เขารู้แล้วเขาเจตนาพูดอย่างนี้เขาเป็นมุสลิมไม่ได้
อืม
ถามว่าทำไมเป็นมุสลิมเพราะว่าเรื่องอิสลามไม่ใช่เรื่องละหมาดอย่างเดียวหรอกทุกเรื่องเลยมาจากนบี
ครับ ครับ
เพราะงั้น อะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เพราะไม่เคยไม่ได้เห็นนบีตั้งแต่
ครับ
ไม่ได้เห็นนบีเลยทุกเรื่องของอิสลามมาจากนบีถ้างั้นถ้าถามคำถามอย่างนี้เราจะเป็นมุสลิมได้ยังไงอ่ะ
อืม
อ้าวใช่ไม่ใช่
ใช่
แต่นี้ที่ วันนี้เราอยู่ห่างจากยุคนบีตั้งพันสี่ร้อยกว่าปีมันน้อยไป
ครับ
ผมให้อีก สองพัน ปีอ่ะบวกไป
อืม
สามพัน สี่พัน ไล่เรื่อยไปนะตราบจนกิยามัตวันนี้คนที่เป็นมุสลิมก็จำเป็นที่จะต้อง ทำอิบาดะห์ให้เหมือนนบี
ครับ
เพราะว่า ร่องรอยการปฏิบัติ ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถูกถ่ายทอดจากคนที่เห็นใครที่เห็นซอฮาบะห์
ครับ ครับ
ใครที่ได้ยินซอฮาบะห์ใครที่อยู่ในเหตุการณ์
ซอฮาบะ ซอฮาบะ
ซอฮาบะห์เวลาซอฮาบะห์ที่เขาถ่ายทอดความรู้ที่เขาได้เรียนรู้จากท่านนบีเนี่ย เขาถ่ายทอดให้คนรุ่นตาบีอีนเนี่ยเขาก็เอาสิ่งที่เขาได้เห็นจากนบีเนี่ยให้คนรุ่นตาบีอีน
อืม อืม
ถึงแม้ว่าคนรุ่นตาบีอีนเกิดมาไม่ทันนบีเจอแต่ซอฮาบะห์แต่คนรุ่นตาบีอีนสามารถอาบน้ำละหมาดเหมือนอย่างนบีได้
อืม
สามารถละหมาดเหมือนอย่างนบีได้เหมือนอย่างท่านอุสมานบินอัฟฟาน
ครับ
ในยุคที่ท่านดำรงตำแหน่งคอลีฟะห์ซึ่งเป็นคอลีฟะห์อันดับที่สามนะ
ครับ
พอนบีตายไปก็เอาอบูบักรมาเป็นคอลีฟะห์สองปีครึ่งพออบูบักรตายไปก็อุมัรประมาณสิบปี
อืม
อุมัรตายก็อุสมานในขณะที่อุสมานดำรงตำแหน่งคอลีฟะห์อยู่เนี่ย
ครับ
คำว่าคอลีฟะห์แปลว่าผู้ที่สืบแทนแต่ไม่ได้หมายความถึงทางด้านการปกครองอย่างเดียว
ครับ
คอลีฟะตุนนูบูวะห์
อืม
ผู้ที่มาทำหน้าที่ในการปกครองต่อหลังต่อจากนบีก็ไม่ได้หมายความว่าปกครองอาณาจักรอิสลามอย่างเดียวในเรื่องของศาสนาด้วย
ครับ
เพราะงั้นอุสมานก็เรียกบรรดาคนตาบีอีนที่ไม่เคยเห็นนบีเอามา มามายืนมุงกันเต็มเลยอ้าวเอาเทน้ำอุสมานก็อาบเริ่มต้นอาบน้ำละหมาดอย่างดีเลยคนตาบีอีนก็ดูอยู่
ครับ
พออุสมานอาบน้ำละหมาดเสร็จเรียบร้อยแกว่าอย่างไงรอไอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะวัดดะอะนะฮวะวุดูอีฮาดะฉันเคยเห็นนบีอาบน้ำละหมาดเหมือนอย่างที่ฉันทำให้ดูนี่แหละ
อืม
เพราะงั้นคนรุ่นตาบีอีนไม่เคยเห็นนบีอาบน้ำละหมาดด้วยตัวเองแต่รู้วิธีการอาบน้ำละหมาดของนบีจากไหนล่ะจากคนที่เห็นทำให้ดู
ครับ
คนรุ่นตาบีอีนก็ถ่ายทอดให้ตาบีตาบี
ดี
ไล่เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงระดับผู้บันทึก
ครับ อืม
เอามาบันทึกไว้ในซอฮีฮ์บุคอรีมุสลิมนะซาอีติรมีซีอาบีดาวุดอิบนิมาญาดาริมีบาฮกีดารุนกุตนีในตำราบันทึกหะดีษ วันนี้เวลาที่เราอยากรู้เรื่องหะดีษพอไปเปิดตำราหะดีษดูนะเจออะไร เจอตัวอักษรภาษาอาหรับสามีอัตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลฉันเคยได้ยินนบีพูดอย่างนี้หรือกอลรอซูลุลลอฮ์ฟะอะลารอซูลุลลอฮ์
อืม
เจอแต่ตัวอักษร
ครับ
หรือว่าหะดีษของนบีวันนี้เหลือแต่ตัวอักษรและให้คนรุ่นเราเนี่ยเอาไปตีความกันเอง
ลาว
ไปเอาหะดีษมาตีความกันเองเปล่า
อืม
หะดีษนบีไม่ใช่เหลือแค่เพียงตัวอักษรแต่วิธีการที่ถูกถ่ายทอดจากนบีเนี่ยถูกถ่ายทอดเรื่อยมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน
ครับ ครับ
วันนี้คนยุคปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะละหมาดเหมือนอย่างนบีได้อาบน้ำละหมาดเหมือนอย่างนบีได้ทำฮัจญ์เหมือนอย่างนบีได้และจำเป็นต้องเหมือนอย่างนบีด้วยเพราะอะไรเพราะนบีสั่ง
ครับ อืม อืม
คำสั่งที่นบีสั่งเนี่ยนะ
อืม
แม้ว่านบีจะพูดแก่ซอฮาบะห์แต่ ความหมายขอบเขตของนบีไม่ใช่อยู่ที่ซอฮาบะห์อย่างเดียว
ครับ
แต่สั่งถึงอุมมะห์ของท่านตั้งแต่ท่านเริ่มพูดตราบจนกิยามัต
ครับ ครับ
สั่งเราด้วยและสั่งคนหลังจากเราด้วยซอลลูพวกเจ้าทั้งหลายจงละหมาด
ครับ
กามารอไอตูมูนีอุซอลลีเหมือนอย่างที่ เห็นฉันละหมาด
เราไม่เห็นละ
อ่าเราไม่เห็นนะซอฮาบะห์เห็นถ่ายทอดวิธีการของนบีเรื่อยมา
ครับ
หรือคูซูอันนีมานาซิกะกุมพวกเจ้าทั้งหลายเอาวิธีการปฏิบัติอิบาดะห์วิธีการปฏิบัติฮัจญ์จากฉันไป
ครับ
อ้าวแล้ววันนี้เราทำฮัจญ์แทนตามนบีไม่ได้ละรูปแบบไม่มีละ
อืม
คือถ้าบอกว่าเราจะละหมาดเหมือนนบีได้ไงในเมื่อเราไม่เห็นนบี
ครับ
อย่างอื่นเราก็
ทำไม่ได้ละ
ทำไม่ได้หมดเพราะอิสลามมาจากนบีทั้งนั้น
อืม
แต่นี้คนพูดอย่างนี้ ลืมนึกไป
อืม
บางคนก็บอกว่าเราต้องตามอิหม่ามชาฟีอี
ครับ
ก็อิหม่ามชาฟีอีก็ไม่เห็นอีกแหละ
อืม
เพราะอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยตายในปีที่สองร้อยสี่หรือสองร้อยห้าฮิจเราะห์ศักราช
ครับ
อืม เพราะงั้นวันนี้อย่าเล่นลิ้นกับศาสนาของอัลลอฮ์ถ้าจะเป็นมุสลิมไปทวนกะลิมอชะฮาดะห์ใหม่อย่าอย่าเอาภาษาอย่างนี้มาเล่นถ้าเอาภาษาอย่างนี้มาเล่นคำกันแล้วมันจะไม่เหลือความเป็นมุสลิม
อืม อันตราย
อันตราย
ครับผมแล้วก็ คนที่จะบันทึกหะดีษหรือคนที่จะรายงานหะดีษเนี่ยเขามีความละเอียดอาจารย์ คือถ้าเกิดเขาจะไปรายงานรู้ว่าคนคนหนึ่งนี่เขาจำหะดีษแต่เวลาที่เขาจะอะไรนะ เรียกให้สัตว์มากินเนี่ยแต่ที่เขากำลังเรียกดอนให้สัตว์มาเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลยคือหลอก แค่นี้เองเขาไม่รับแล้ว
เอาเอาหญ้าเนี่ยตัวที
ครับ
เอาหญ้าเนี่ย ผูกไม้
ครับ
ผูกไม้แล้วก็ห้อยไว้ไอ้ไอ้ลามันก็เดินมันเห็น
อืม
มันเห็นหญ้าอยู่ข้างหน้ามันก็เดินตะกายไป ตะกายก็จะไปเอาหญ้ามันก็ไปวิธีล่อให้ให้ลามันเดินไปข้างหน้าหลอกลา
ครับ
นี่ คือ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 สภาพอย่างเนี้ย
ครับ
คนที่ หลอกอย่างเนี้ยพอไปเจอจะมารายงานหะดีษตรงนี้เขาไม่รับแล้วนะ
อืม
นะเพราะเงื่อนไขของของการที่จะรายผู้รายงานหรือเงื่อนไขการรับบางทีเขาละเอียดละออเหมือนกัน
ครับ
เขามีกฎเกณฑ์กติกาว่าแค่ไหนอะไรยังไงเพราะงั้น กว่าที่เราจะได้หะดีษซอฮีฮ์มาแต่ละบทเนี่ยนะ
ครับ
มีความละเอียดละออมีความเข้มงวดมาก
อืม
เขาไม่ใช่รับกันเดาๆหรือเอ่ยกันเดาๆหะดีษแต่ละบทที่จะถูกตัดสินว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์หะดีษฮัสซันหะดีษ
อืม
เพราะงั้นหะดีษบทใดที่ถูกตัดสินว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์มั่นใจว่าอ๋อเนี่ยมาจากท่านนบีเป็นคำพูดของท่านนบีจริงๆแล้วก็เป็นการกระทำของท่านนบีจริงๆวันนี้อิสลามของเรามันไม่ได้สูญหายไปไหน
ครับผม จนวันกิยามะฮ์
อืม
กิยามะฮ์นี่สิ้นปีนี้แล้วนะ
ฮะ
กิยามะฮ์ในสิ้นปีนี้แล้ว
เขาว่ากิยามัตเขาแต่กิยามัตเรายัง กิยามัตเขา
มั่นใจ
อ่ามั่นใจเพราะว่าโอ้ช่วงระยะเวลาที่นบีบอกถึง อาลามัตต่างๆอย่าง ยัง
ยัง
แต่ว่ามันจะเกิดความโกลาหลความวุ่นวายอะไรต่ออะไรน้ำจะท่วมอีกเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าวัลลอฮุอาลัมหรือจะเกิดสึนามิอีกหรือเปล่าวัลลอฮุอาลัมแต่ก็ไม่ใช่วันกิยามัต
ก็คือ
อย่าอย่าอย่าไปตื่นตระหนกกับ คำทำนายทายทักของคนอื่นเขากุรอานหะดีษที่เป็นวะฮีเนี่ยบอกชัดๆต้องมั่นใจในคำสอนของอิสลาม
ครับ ก็เพราะว่าเขายังยืนยันว่านบีตายไปหนึ่งพันสี่ร้อยกว่าปีแล้ว
นะ
ก็จึงไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่
ถ้าถ้านบีตายไปตั้งพันสี่ร้อยกว่าปีตายไปพันสี่ร้อยกว่าปีละหมาดเหมือนนบีไม่ได้ก็เป็นมุสลิมไม่ได้อืมอันพูดพูดเสี่ยงมาก
ปัจจุบันนี้เห็น ครับผม
พูดอันตรายมาก
คือหะดีษของท่านนบีนะครับที่ท่านนบีบอกว่าเมื่อพวกเจ้าเนี่ยศรัทธาแล้วต่อจากศรัทธาเนี่ยซุมมัสตะกิมใช่ไหมให้ยืนให้ตรงแล้วก็ให้ใกล้เคียงหรือตรงกับแนวทางของท่านนบี
อืม อัลลอฮ์ซอฮาบะห์นี่เขานิ่งจริงๆนะอะกีดะห์ของเขาเนี่ย
ครับ
เขานิ่งจริงๆเขาไม่ได้อย่างกับเราเนี่ยอัลลอฮ์ไหวแล้วไหวอีก จนคลอนจนโยกแล้ว
ครับ
กุลลีฟิลอิสลามิลาอัสอัลุอันฮุอะฮัดันไกรักนบีบอกกับฉันสักคำนึงที่นบี ฉันได้ยินจากท่านแล้วฉันไม่ถามใครอื่นอีกแล้วพอแล้วพอที่นบีแล้ว
เพียงพอกับนบี
เพียงพอกับฉันแล้วได้ฟังจากนบีเนี่ยพอแล้ว
ครับ อืม
นบีก็สั่งกุลอามันตุบิลละจง บอกนะพูดนะฉันศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุมมัสตะกิมแล้วก็ยืนหยัด
อืม
คำว่าอิสติกอมะยืนหยัดด้วยหะดีษบทนี้มาอธิบายอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกอินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกอมูใช่ไหม
อืมครับ
บรรดาผู้ซึ่งที่กล่าวว่าอัลลอฮ์คือองค์อภิบาลของเราซุมมัสตะกอมูหลังจากนั้นเขาก็ต้องอิสติกอมะด้วย
ครับ
คือหะดีษกับอัลกุรอานเนี่ยอธิบายสอดคล้องซึ่งกันและกัน เพราะงั้นหน้าที่คือการยืนหยัดบนศาสนา
อืม
ยืนให้ตรงบางคนบอกตรงแล้วแต่คอมันเอียง
ครับ
ก็มีหลายคนยืนตรงแต่คอเอียง ไม่ใช่
ครับ
อ่ะก็ ยืนให้ตรงบนหลักการอืม
อืม
คนหลังโค้งหลังงอก็เข้าสวรรค์ได้คนขาเป๋ก็เข้าสวรรค์ได้
แต่
ให้มีจุดยืนให้ตรง
ครับ
บนคำสอนของศาสนา
อืมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดอะไรสมองที่มีนี่คิดสักนิดหนึ่ง
บางทีจะเอาชนะกันแล้วมันจะหลุดศาสนาบางทีนั่นนะไอ้พวกซุนนะ
อ่า
อ้าวแล้วคนพูดเป็นพวกไหนล่ะเพราะซุนนะคือแบบฉบับของนบีมุสลิมทุกคนจะต้องเอาแบบฉบับจากนบีมายึดถือตราบใดที่มีกะลิมอที่สองอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์อย่าอย่าเอาคำอย่างนี้มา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 สะใจนะแยกพวกกัน
อืม แต่เขาเขาบอกเขาไม่ใช่สุนนะเขาบอกเขาคณะเก่า
อ่า
เพราะคณะเก่านี่คือคณะนบี
อืม
ยังไงตกลงยังไง
คือ เดี๋ยวนะจะจะจะเล่นแง่เล่นเชิงเล่นภาษาอะไรกันนะเก่าทำอย่างใหม่
ครับ อืม
พวกใหม่ทำอย่างเก่าปวดหัวมึนหัวเอาเป็นว่า ถ้าวันนี้ใครต้องการทางรอดเนี่ย
ครับ
กลับไป
อืม
เอาอย่างที่นบีสอนกับซอฮาบะห์ ยิ่งเมื่อขัดแย้งกันเท่าไหร่ยิ่งต้องกลับไปฟาอินตานาซะตุมฟีชัยอินฟารุดดูฮุอิลัลลอฮิวะรอซูล ว่าขัดแย้งกันในเรื่องใดกลับเอาสิ่งที่ขัดแย้งกันกลับไปหาอัลลอฮ์กลับไปหารอซูล
ครับ
นบีก็บอกแล้วใครที่มีชีวิตอยู่ต่อหลังจากฉันเนี่ยซยารอเขาจะได้เห็นซาตะเรานะพวกท่านจะได้เห็นแน่ๆเลยอิคติลาฟันกะซีรอนอิคติลาฟันชะดีดา
ครับ
เห็นการขัดแย้งอย่างมากมายอย่างรุนแรงอะลัยกุมบิซุนนะตีเพราะงั้นจำเป็นต่อพวกเจ้าทั้งหลายจะต้องยึดเอาซุนนะห์ของฉัน
อืม
และไม่เอาไงล่ะ
อืม
มุสลิมทุกคนจะต้องยึดตราบใดที่ มีอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
ครับ
จะต้องยึดเอาสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
คือบางหะดีษบอกว่าอัดดูอะไรฮาบินนวายิบ
อ่า
อ่า
อ่านไม่จบนะ คือแค่นี้ถ้าคนหัวใจดีๆพอละ
ครับ
นบีสั่งให้ยึดนะอะลัยกุมบิสุนนะตี
อืม
จำเป็นต่อพวกท่านทั้งหลายจะต้องยึดเอาสุนนะของฉันว่าซุนนะตินคุลฟาอิรรอชิดีนันมะฮดีนและยึดเอาสุนนะของบรรดาคอลีฟะห์ที่ปราดเปรื่องที่ได้รับทางนำอัดดูอะลัยฮาบินนาวายิส
อืม
นบีบอกว่ากัดให้มั่น
อืม
กัดด้วยฟันกรามไม่ได้หมายความว่าไปคว้าหะดีษของนบีมาแล้วก็คาบกัดไว้อย่างนี้คือหมายหมายความว่านบีบอกสั่งยึดอย่าปล่อยทีเดียวแหละยึดให้มั่นนะ
ครับ
ยึดสุนนะของท่านนบีให้มั่นตอนนี้ ก็พูดเรื่องสุนนะผวาเป็นโรคกลัวสุนนะแล้วจะไปสวรรค์กันได้ยังไงอ่ะ
อืมเพราะแบบฉบับหรือคำสอนนี้มาจากนบีทั้งหมด
อืมบางคนก็ถึงขนาดว่าไอ้พวกนี้มันอะไรกับซุนนะอะไรมันกับซุนนะ งั้นเคยเห็นนบียังไงหรือไอ้ไอ้พวกนี้
เอ้ย
จะจะอะไรอย่างอื่นอะไรเนี่ยไม่ได้เลย
ผมผมไม่เคยได้ยินนะผมฟังเทปเขาเขาบอกว่าสุนนะนี่ ใกล้ๆกับอะไรนะสุนัข
อัลลอฮฺอัสตัฆฟิรุลลอฮ์
เขาบอก
เขา
ฟังฟังให้ดีหรือพูดให้ดีเนี่ยถ้าเกิดพูดผิดเนี่ยคือพวกสุนัขเนี่ยนะ
มันสะใจอ่ะนี่เอาความสะใจอ่ะมันจะตกมุตตัดกันหมดอย่างนี้แหละ
อืม
ปากอ่ะ ปากอะไปไปดูถูกเยาะเย้ยสุนนะของท่านนบีไม่ได้
เพราะว่าความสะใจนี่ไม่ได้เข้าสวรรค์
คือคือพี่น้อง เกลียดปากใครก็ว่าไปเกลียดคนก็ว่าไป
ครับ
สมมติว่าเกลียดผมอ่ะก็ว่าไปเถอะจะด่าจะอะไรก็ว่าไปเถอะ
ครับ
หรือเกลียดจานามินก็ว่าไปเถอะแต่อย่าเกลียดสุนนะของท่านนบี
อืม ครับ
ไม่ได้ต้องรัก
อืม ครับก็คือเรื่องของละหมาดไอ้อะไรนะละหมาดคอซอดจะมาคือท่านพี่น้องถ้าเกิดท่านพี่น้องขึ้นชื่อว่าเดินทางปุ๊บท่านพี่น้องละหมาดเลยรวมถึงท่านพี่น้องเวลาที่จะพูดอะไรว่าโอ้ยพวกนี้มาพูดเรื่องละหมาดเคยเห็นนบีไงพันสี่ร้อยกว่าปีท่านพี่น้องระวังเพราะว่าสิ่งที่ท่านพี่น้องกำลังพูดนี่อันตราย
อืม
เพราะว่าเสีย